ชาวจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับซึ่งกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการชาวจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยรีบรีบตื่นแต่เช้านะครับนำสมุดเงินฝากเนี่ยไปปรับดูยอดเงินกันอย่างคึกคักสำหรับคนที่เห็นยอดเงินเนี่ยก็มีอาการดีใจเดี๋ยวเราจะไปดูความดีใจของพี่น้องประชาชนกันครับ
บรรยากาศวันแรกของการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล ซึ่งได้ทำการโอนเงินให้กับกลุ่มผู้เปราะบาง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการ เป็นกลุ่มแรกในวันนี้ ปรากฏว่าด้านหน้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกสสาขาวังหิน อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้มีประชาชนจำนวนมาก มาทำการเข้าแถวเพื่อทำการปรับสมุดเงินฝาก เช็คยอดเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลจะโอนมาให้ นางบุญชูพเดิม ชาวบ้านหนองคู ตำบลธาตุ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง และเป็นเป้าหมายที่จะได้รับเงินโอนเป็นกลุ่มแรก ก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้ารีบออกจากบ้าน ด้วยการปั่นจักรยานกว่า หก กิโลเมตร เพื่อนำสมุดเงินฝากไปปรับดูยอดเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล ซึ่งก็พบว่ามีเงินเข้าบัญชีมา หนึ่งหมื่น บาท ก็ดีใจอย่างมาก ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ไม่ลืมสัญญา และขอสัญญาว่าจะนำเงินดังกล่าวไปใช้จ่ายในครอบครัวอย่างประหยัดที่สุด โดยหวังว่าจะใช้จ่ายให้ถึงปีใหม่นี้
คิดว่าสิใช้ได้หลายจังไดจักมื้อจักเดือน
มันก็สิฮอดบ่ฮอดปีใหม่ดอก
ฮะ
บ่ฮอดปีใหม่
บ่
จ้า
เคยคาดคิดบ่ว่ามันสิได้เงินหมื่นมาใช้จังซี่
บ่ได้คาดคิดหยังว่า ว่าแต่เพิ่นสิบ่ให้ย่านบ่ได้ว่าซั่น
ย่านบ่ตัวแรก
ย่าน
บ่
ย่านบ่ได้
อืมมาจากโมงมาตั้งแต่จักโมง
มาตั้งแต่หกโมง
หกโมง
ขี่รถจักรยานมาซ้ำ
อยู่ทาง
ขณะที่นายสมรเกษร ชาวบ้านกระเอิน ตำบลบุสูง เป็นกลุ่มผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการ และนางบังออนบุญมาก เป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ได้มาทำการปรับสมุดเงินฝากเช่นกัน ก็พบว่ามีเงินเข้าบัญชีมา หนึ่งหมื่น บาทเช่นกัน ต่างก็ดีใจอย่างมาก เบื้องต้นต่างบอกว่าจะนำเงินดังกล่าวไปใช้จ่ายในครอบครัวเพื่อการดำรงชีพก่อน ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดภาระความเดือดร้อนได้เป็นเดือนเลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือ
มีคนไปบอกแล้วเพิ่นมาอัพเบิ่งก่อนว่าเพิ่นได้นะครับ
อ๋อ
ก็เลยว่าดีใจนำเด้อผมว่าเดี๋ยวผมสิไปเอาของผมว่ามันได้ว่าได้อีหลีครับบัดนี้
ขอบคุณหยังเพิ่นบ่
ขอบคุณหลายๆแล้วครับที่ว่ารัฐบาลเพิ่นเอาเงินมาให้เนาะ ดีใจหลาย
ไปไล่มือหนึ่งจ้ะ
ได้แล้ว
ค่ะ แต่บ่ค่อยได้ไปเบิกอยู่ค่ะ
ดีใจบ่นี่
ดีใจค่ะ
ดีใจหลายบ่
ค่ะ
บ่
เพราะว่ายังเฮือนจะได้ไปซื้อข้าวสารกินนะคะ
ห้วยคือว่าซั่น
บ่มีได้เฮ็ดหน้านะคะ
บ่ได้เฮ็ดนา
จ้า
อ๋อ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกับผู้เฒ่าอยู่บ้าน
อืมอยู่บ้านไหน
บ้านสมอจ้ะ
ไกลบ่จะนี่ไป
ก็หลายกิโลอยู่ค่ะ
มาจะได
มารถประจำทางจ้ะ
เอารถประจำทางออกจากบ้านจากโมงจากยาม
ค่ะ ออกมาแต่บ้านแต่เจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เจ็ดโมงครึ่ง
แม่น
เงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ได้ทำการโอนไปถึงมือพี่น้องประชาชนแล้วในวันนี้เป็นวันแรก และจะทำการโอนตามกรอบระยะเวลา ตลอดจนข้อกำหนดที่ได้วางไว้ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้พร้อมๆกัน แต่ว่ารัฐบาลจะทยอยจ่ายให้ประชาชนต่อไป ก็ขอให้นำเงินดังกล่าวไปใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ กฤตภาคด้วยนิด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน